อะไรจ๊ะเธอเอ๋ย
หนูมาให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ค่ะ
เธอมาจากที่ไหน
หนู แต่ก่อนหนูเคยมาปฏิบัติอยู่ที่นี่แล้วหนูไป
อ๋อเธอเคยปฏิบัติเหรอ
จ้ะหนูเคยแล้ว หนูก็ไปทำงานอยู่สมุทรปราการคราวนี้ว่าเพื่อนคนงานน่ะตกหลังคามา ตกหลังคามาอยู่ในคืนนึงก็ตายแล้วหนูไปฟังพระสวดคืนที่สองแล้วหนูปวดหัวไม่หาย
เพื่อนซีเพื่อนชายเพื่อนหญิง
เพื่อนผู้ชายเพื่อนร่วมงานกันธรรมดา
เพื่อนร่วมงานเนี่ยแบบว่าก่อสร้างกันไปอย่างนี้เหรอเขาตกมาแล้วก็ก็ตายทันทีเลยป่ะ
จ้ะ ไม่ตาย
ไปตายโรงพยาบาล
ไปนอนจากไปนอนอยู่โรงพยาบาลคราวนี้หนูไปฟังพระสวดคืนที่สองหนูก็กินข้าวพอไปกินข้าวกลับมารุ่งขึ้นหนูปวดหัวตั้งแต่วันที่สี่
สี่เดือนนี้เหรอ
จ้ะตั้งแต่วันที่สี่จนเมื่อวานนี้เพิ่งมาหายปวดเมื่อวานนี้
หายแล้วเหรอ
เพราะหนูหนูตั้งใจว่าหนูจะมาหาหลวงพ่อ
หายเลย
จ้ะ หนูกินยาหนูกินยาเป็นสิบวันไม่หาย
เหรอ
คราวนี้หนู
แล้วทำไมเธอถึงคิดว่าต้องมานี่
เอาหนูเคยมาหาหลวงพ่อแล้วเมื่อตอนที่หนูมาครั้งที่แล้วอ่ะ ก็หนูโดนรถบิ๊กไบค์ชนตรงท้ายแล้วหนูก็ตกใจอยู่ตลอดเวลาแล้วหนูก็มาหาหลวงพ่อ
แล้วหายป่ะ
หลวงพ่อก็
หายไปทีหนึ่งแล้ว
จ้ะแล้วคราวนี้เพื่อนร่วมงานตกแล้วคราวนี้ที่ที่หนูปวดหัวเนี่ยปวดทั้งแถบเลยเนี่ย ปวดแถบที่ว่า
ที่มันตกที่เพื่อนตก
จ้ะ
เขาก็คงจะบอกว่าเธอเอ๋ย มาช่วยฉันที มาให้ หลวงพ่อเขา รักษาให้ทีหนึ่งได้บุญได้กุศลเขาจะได้ไปเกิดแล้วแล้วเธอ แล้วเธอว่างงานหรือเปล่าหรอ
ไม่ได้ว่างงานเลยหลวงพ่อเพราะว่าหนูต้องทำงานทุกวันหนูทำงานคนเดียว
ทองคนเดียวเหรอ ไม่แล้วเขามาเอาบุญอย่างเดียวหรือเขามาขอให้เธอบวชให้เขาด้วย
เขาไม่ได้พูดอะไรก็ตอนไปก็ไม่ได้พูดอะไรกันเพียงแต่ว่าหนูกลัวว่าที่วัดน่ะจะมีอะไรมาทักหนู
เลย มันมีอยู่แล้วไอ้นั่นแหละไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนที่ที่ที่เขาตายไปอ่ะ เขาก็เห็นแสงสว่างของเธอว่า ช่วยฉันทีหนึ่ง
หนูก็ปวดเนี่ยหนูปวด
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อต้อแล้วชื่อจริงชื่อชนะพัฒน์ต้อ
ก้อเหรอ ต้อเหรอ
จากผู้ชายชื่อจริงชนะพัฒน์ภูมิสอน
ชนะพัฒน์ภูมิสอนเขาเคยมาเข้าในตัวเธอป่ะ
ไม่เคย
นอนหลับแล้วแบบบุ๊บบุ๊บวับวับป่ะ
ก็ไม่รู้ตั้งแต่ไปวัดไปไปฟังพระสวดคืนที่สองมาแล้วอาการหนูไม่ดีมันเหมือนไม่ใช่ตัวหนู มันยังไงก็ไม่รู้มันทำให้หงุดหงิด
หงุดหงิดเหรอ เหรอ
แล้วก็มันปวดหัวปวดเนี่ยเมื่อวานนี้ไม่เป็นเมื่อวานตอนเย็นพอหนูตั้งใจหนูคิดคนเดียวว่า หนูจะต้องมาที่นี่ให้ได้มาหาหลวงพ่อให้ได้หายไปเลย แล้ว
หายเลย
หายปวดแล้วหนูมานั่งอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่เป็นอะไร พอหนูเข้ามานี่ ตอนนี้ก็เริ่มอึนๆปวดปวดตอดตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
มาแล้ว ส่งสัญญาณว่าโอเคพามาถึงที่แล้ว แล้วทำไมถึงตัดสินใจเมื่อสองวันเอง คิดไม่ออก
ตอนแรกหนูก็คิดว่าหนูเป็นโรคเบาหวานของหนูหนูคิดว่าหนูเป็นไขมันถ้าหนูเป็นไขมันหนูเคยกินยาไขมันเม็ดนึงแล้วมันก็หายหายไปก็นี้
ต้องหาย
สิบวันไม่หายเมื่อวานหนูก็ไปหาหมอโรงพยาบาลปากน้ำ เขาก็ไม่ได้ให้ยาอะไรหนูก็ไม่ได้กิน หนูกินยาเม็ดหนึ่ง กินยา กินยาแก้ปวดยาคลายเส้นเขาเม็ดหนึ่งแล้วก็ยานอนหลับเม็ดหนึ่ง
เหรอแล้วดีขึ้นป่ะ
แต่หนูดีก่อนนั้นแล้ว
อ๋อคิดดีกว่านั้นแล้ว
หนูดีก่อนก่อนที่หนูจะกินยา
แต่ว่าต้องไปหาหมออีกทีเพื่อเพื่อชัวร์ว่ามันเป็นไงใช่ไหม
จ้ะหนูดีก่อนมาแล้วหนูก็หนูคิดไงว่าหนูต้องมาหาหลวงพ่อ
ไอตอนที่มันดีไอตอนที่มันดีก่อนแล้วนะตัดสินใจว่าจะมานี่ยัง
ตัดสินใจแล้วหนูตัดสินใจแล้วยังไงหนูต้องมาหาหลวงพ่อให้ได้
อ๋อตัดสินใจแล้วแต่ว่ารอเวลาที่จะเหมาะสมที่จะมาเท่านั้นเอง
จ้ะ หนูตัดสินใจว่า
ต้องมา
ต้องมาหาหลวงพ่อให้ได้เพราะว่าหนู
ไม่มีทางไปละ
ไม่หนูเป็นที่รถชนตรงนั้น หนูก็มาหาหลวงพ่อ
เออ
มาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็พรมน้ำมนต์ให้แล้วให้บุญเข้าไปเขาก็ไป จนบัดเนี้ยจะมาเจอคุณคนเนี้ย จ้ะ
ต้อ มันชื่อต้อใช่ป่ะ
จ้ะ
ต้อเอ้ยลูกเอ้ย ต้อเอ้ยต้อ ต้ออย่าเสียใจหลวงพ่อ ต้อเอ้ย ต้อมาบุญหลวงพ่อครั้งที่หนึ่งขอให้ต้อหายเจ็บ หายปวดที่ศีรษะที่แขน ที่บ่า ที่ ขาที่หลังที่เอวที่สะโพก ที่ช้ำนอกช้ำในทั้งหมดขอให้ต้อหาย ขอให้ต้อเป็นปกติ ขอให้ต้อ กระดูกทั้งหลายกลับฟื้นกลับขึ้นมาเอ็นเส้นเอ็นเส้นเลือดเส้นประสาทกล้ามเนื้อผิวหนังไม่มีอะไร เสียหายไม่มีอะไร ทรุดโทรมไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนแล้วขอให้มีเรี่ยวมีแรงด้วยต้อเอ้ยเอาบุญหลวงพ่อไป ให้สมองเบาโล่งโปร่งตาหูดี ฝ่าหลังดีคอดี เอวดีขาดีแข้งดี อืมเอาบุญหลวงพ่อไป ขอให้ ได้มีโอกาส สร้างบุญสร้างกุศลรับบุญหลวงพ่อแล้วเขาเป็นคนเข้าวัดบ้างหรือเปล่า
ไม่
ไม่เข้าเลยต้อเอ๋ยเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ เป็นวิญญาณสร้างบุญสร้างกุศลกับเขาแล้วนะ แล้วเธอจะทำอะไรให้เขาได้บ้างนอกจากนี้
ใส่บาตร
แต่บาตรอย่างเดียวปล่อยปลาก็หน่อย
อ่ะ ปล่อยปลาก็ได้
ใส่บาตรปล่อยปลาทานถวายสังฆทานได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าไปทำที่ เอ่อแถวบ้านเธอบวชไม่ได้แน่นอนใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ไม่มีเวลาใช่ไหม
จ้ะ
อ่าก็เอาไปละกันบุญแค่นี้แล้วจะให้หายเจ็บหายปวดอธิษฐานเอา โชคดีมีชัยจะได้ไปเกิดแล้วจะได้หมดหมดเวรหมดกรรมแล้วออกจากร่างนี้ไปนะลุงปลูกเบา ต่อด้วย อิ่มหนำสำราญพรุ่งนี้ใส่บาตร
จ้ะ
ตามนี้นะ
จ้ะ
อ่าลงหรือยัง
ไม่ มันก็ดีขึ้นคลาย
คลายออก
จาก ตอน
อ่าหมดเวรหมดกรรมแล้ววิญญาณเอ๋ยต้อเอ๋ย ขอให้มีแสงสว่าง มีบุญญาบารมีด้วยบุญหลวงพ่อไป ทำความดีนะวิญญาณเอ๋ย อย่า กินเหล้าเมายาอีกนะ
ใช่เขาชอบกินเบียร์
ชอบกินเบียร์เหรอ เลิกได้แล้วมึงตกลงมาไง ถ้ามีบุญไปเกิดแล้วก็ไปไปบวชเลย จะได้หมดเวรหมดกรรมมา หายเส้นเอ็นเส้นเอ็น เอาหลังมา เอาหลัง เอากระดูกกลับมาต่อกันตามปกติเอ็น เส้นเอ็นเส้นเลือด เส้นประสาท กล้ามเนื้อ ผิวหนังเนื้อหนังมังสากลับมาตามปกติด้วยเถิด เออเอาบุญหลวงพ่อไปนะ ร้อย เขาชวนเธอมาตั้งแต่ สิบวันก่อนนู้นแล้วเหรอแต่เธอนึกไม่ออก
หนูนึกออกแต่แต่หนูไม่มีเวลาเพราะว่า หนูต้องช่วยช่วยเขาช่วยเขาแก่ทำงาน
ช่วยงานเขาด้วยอ๋อ
ช่วยเขาแก่เขาทำงานเพราะเขาไม่มีคนงาน
อ๋อเลย
คนงานที่เป็นงานคือออกไปหมดเหลือที่เป็นงานทำงานที่เป็น สี่สองคนสามคนนอกนั้นก็เป็นจับกังคอยช่วย
เหรอ แล้วงานที่นั่นน่ะมันเป็นงานอะไร
มุงหลังคาจ้ะ
มุงหลังคาเหรอ
จ้ะ
โอ้เธอก็ขึ้นไปปีนกับเขาด้วยป่ะ
จ้ะ
เธอเหรอ
จ้ะ
หลังคาไม่ทันชีดเหรอ
ไม่ใช่เมทัลชีตซีแพคโมเนีย
โมเนียเหรอ
แพททีฟ
อะไร
ต่อจาก
เธอก็ปีนมาตลอดเลยเหรอทั้งชีวิตเหรอ
จาก
เอาเธอปีนขึ้นไปนี่เด็กกราบได้ไหว้เขาบ้างก็เปล่า
ค่ะ ก็ ขอพรหลวงพ่อ
อ๋อเธอจะไม่อ้างเหรอ
ขอพรหลวงพ่อ ทุกวันเลยกับปู่
เหรอ
จ้ะก่อนนอนหนูก็ขอพรหลวงพ่อขอ
อ๋อ
ขอพรปู่ให้ปกปักรักษาคุ้มครองหนูเดินทางไปทำงานทางรถทำทางไกลขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอ ให้บารมีของหลวงพ่อกิจกิจจสาโรจงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยทำงานที่สูงขอปลอดภัย
โฆษณาใหญ่เลยเว้ย
แล้วก็ปู่ด้วย
เหรอ
จ้ะ
โอเค
ปู่ด้วย
วันหลังเราจะขึ้นหลังคาใครไป ไปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเขาหน่อยท่านปู่ท่านย่าท่านตาท่านยายหนูจะต้องขึ้นหลังคาแล้วอะไรที่ไม่ดีไม่งามไม่เหมาะไม่สมแล้วก็อาจจะดูไม่สุภาพขอเมตตาด้วยท่านปู่ท่านย่าท่านตาท่านยายเจ้าที่ เทพเทวดาทั้งหลายเข้าใจป่ะด้วยตีนอย่างเดียวเลย
จ้ะตอนนี้ก็ขอขอเข้ามา ขอเข้ามาอภัย
ก่อนจะขึ้นขอขมาก่อน
จ้ะขอเข้ามาอภัยเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สถานที่แห่งนี้
เออเออเออ
ลูกขอโทษนะ ลูกไม่ได้ลูก
แล้วบอกว่าหลวงพ่อฝากบุญมาให้ด้วยก็อย่างไรโอเค
พ่อบ้านตรง แล้วหนูก็ผวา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 เห็นแต่หน้ามันนี่แหละ
ก็ ก็มันก็เธอมีเธอเป็นพี่พึ่งเพราะว่าเธอเป็นทีมงานเดียวกันใช่ไหมเชิญ
ท่านพ่อขออนุญาตค่ะ
อยากจะคุยกันใช่ไหม เอามามามา
เขาเป็นผู้ชายเหรอ
เป็นผู้ชาย
เขาร้องไห้ใช่ไหมอ่ะต้องสัมผัส
เอามาใกล้ๆเดี๋ยวดิ ต่ออะไรมาใกล้ๆเดี๋ยวดิ
ใช่ไหมลูก
ที่เขา
คุณพ่อลูกขอลาพานแล้วก็ดอกไม้ถวาย
ได้ เอาไปเลยเอาไปเลยอะไรที่มันอยู่ในนี้เธอหยิบได้เลย อ้าวต่อเอ้ย
บอกว่าได้โปรดอยากคุยด้วย
อ่าคุยในต่อคุยอันนี้เธอชื่ออะไร
มารีค่ะ
มาลีเหรอ
ค่ะ
มาลีได้พา ต่อมาเอาบุญเอากุศลแล้วมารักษาแล้ว อ่ามีอะไรอยากจะบอกกับมาลีหรือเปล่า อืม อ่าอย่าเพิ่งเสียใจ อ่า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  อ่า เขาก็ช่วยเต็มที่แล้วนี่ เป็นห่วงอะไรบ้างหรือเปล่า อ่าจับมือกันหน่อยสิ ทีมงาน
เหลือให้อภัยนะต้อนะ
มุงหลังคา
ที่
ทีมงานมุงหลังคา
เนาะเราทำงานด้วยกันมีผิดพลาดกันก็ขออภัยกันนะ อภัยให้นะ ยกโทษให้
ก็มันไม่เป็นไรหรอกเขาเป็นผู้ชาย
เป็นยังไง
เจ็บตรงไหน ยังไง กลับบ้านไปแล้วใช่ไหม อยู่ตรงไหน ตอนนี้อยู่ตรงไหน อยู่ข้างๆถนน อยู่ข้างๆถนนเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ข้างๆถนนเหรอ อ้าว ให้
อยู่ข้างถนนตรงไหน ไปทั่ว
ก็เดินตลอดตลอดไปทั่วเหรอ ไม่มีที่หลักแหล่งเลย เพราะต้อไม่ได้ทำบุญ ขณะที่มีชีวิตเลยใช่ไหม ไม่รู้จะพึ่งพาวัดไหน มาลีมีเงินหรือเปล่า มาลีก็อยากจะร้องไห้ โอ้กูก็จะไม่ไหวเหมือนกัน
เดี๋ยวจะได้ไม่เดี๋ยวจะได้โทรบอก
เพื่อน
บอกเมียเขา
ๆอ่า
บอกให้เมียเขาทำให้อยากได้เขาก็จะต้องบอกให้เมียเขาทำให้แล้วก็
อันนี้ บอกให้เมียเขาเนี่ย ไปดูได้วัดไหนเขากำลังก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้ ให้ไปทำบุญซื้อกระเบื้องหลังคาหน่อย หรือไปไปไปอะไรเนี่ยไอ้เขาเรียกอะไรวะซ่อมแซมอะไรก็เลอะว่าไป ในนามต้อ และขอฝากต้อไว้ ดูแลวัดวาอารามด้วย จะได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแถวนั้นมีวัดบ้างหรือเปล่า
บ้านเขาก็มีวัด
จังหวัดอะไรสมุทรปราการเหรอ
เขาก็อยู่กำแพง
กำแพงเพชรเหรอเขาบอกภรรยาเขาด้วยว่า
จ้ะ
อยากกลับบ้านที่กำแพงหรือเปล่าต้อ อ้าว ไปดูวัดไหนดูได้โอเค หลวงพ่อหนูจะขอร่วมทำบุญซ่อมแซมกุฏิอะไรก็ว่าไปสองพันสามพันอะไรเงี้ย
แต่ก็ไม่ได้อยู่ตรงที่ตกที่เดิมแล้วใช่ไหม ไม่ได้อยู่นะเขากลัวกัน
ไม่หลอกมันหรอกแถวนั้นมันมีผีเยอะอยู่แล้วใช่ไหม
กลัวกัน แล้วแล้วแล้ววันวันที่สวดคืนที่สอง
อ่าอ่า
ก็ใช่ไหม มาทักเราใช่ไหม ทำให้เราปวดหัวใช่ไหมเออเราจะได้เข้าใจ เออเดี๋ยวจะไปบอกกัน เดี๋ยวบอกกันนะบอกกันทำบุญ
บอกกับเพื่อนทั้งหมดอ่ะแล้วก็
น้องน้อง
ครอบครัวเขาอ่ะบอกว่าเนี่ย ไปทำบุญที่วัดที่กำแพงเพชรใช่ไหม
จ้ะ
บอกว่าที่วัดอะไรก็ได้แล้วก็บอกว่าทำในนามต้อบริจาคซื้ออะไรไปได้หรือว่าให้เงินหลวงพ่อได้ซ่อมอะไรอยู่ให้ไปสัก สองสามพันอะไรก็ว่าไป
ได้
ต้อจะได้มีที่อยู่ไปอยู่วัดอยู่วานั่นแหละ
หนูก็อยากได้ คลิปได้หลักฐานไปให้
ได้อะไรนะ
น้องชายได้อยากได้คลิปได้หลักฐานไปให้ ให้กันน่ะกันคือว่าเป็น
เธอเคยดูคลิปเปล่า
เคยดู
แต่เดี๋ยวฉันจะไปลง YouTube อันนี้ให้เธอ
จ้ะจ้ะ
เธอก็ไปเอาใน YouTube ไปให้ ไปให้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 ลูกเมียเพื่อนฝูงเธอดู
จ้ะ จ้ะ
อ่าต่อจะได้ไปอยู่วัดดีไหม เข้าวัดบ้างนะ ไม่ค่อยเข้าเลยนี่ อ่าอ่าอ่าไปจะได้ไปเป็นคนสร้างบุญสร้างกุศล เผื่อโชคดีจะได้ไปเกิดแถววัด อาจจะได้เกิดเป็น เขาส่งเข้าบวชเป็นสามเณรเป็นพระไป ไม่เอาละชีวิต ล่องลอยไม่ไร้ ประโยชน์เข้าใจเปล่า อธิษฐานด้วยบอกว่าขอให้ต้อได้ไปเกิด ในใกล้ๆวัดและมีโอกาสไปบวชแล้วก็ได้ บำเพ็ญเพียรด้วยหมดเวรหมดกรรมเสียทีหนึ่ง อ้าว มีอะไรสั่งอีกหรือเปล่า
เจ็บ
เจ็บเหรอ
เขาเจ็บเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เพิ่งที่ซื้อยาถวายพระให้หน่อยได้ไหมใส่บาตร ยาทายากินอะไรก็ได้แก้อักเสบอะไรก็ว่าไป อ่าอ่าอ่า เวรกรรม ก็มันอาจจะมีเวรกรรมไป ทำร้ายทำลายใครตีสัตว์อะไรหรือเปล่า มีไหม
เนื้อห้อง เจ็บตรงไหน
เจ็บหัวด้วย
แค่ปะแต่ผมพ่ออีก
เจ็บเนื้อเจ็บตัวทั้งหมดเลยเหรอ ตอนมีชีวิตอยู่นี่ฆ่าวัวฆ่าควายบ้างหรือเปล่า มีไหม หมาแมวมีไหม เป็ดไก่นิดหน่อย
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจอ่าอาวิญญาณ อ้าวพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาลและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมาเอาบุญเอากุศลจากหลวงพ่อด้วย ต่อขอ ขมาขอสำนึกผิดขอโทษแล้ว ขอให้หมดเวรหมดกรรมที่เจ็บหัวทั้งหมดขอให้หายเจ็บ เจ็บคอเจ็บหัวเจ็บหูเจ็บ กระดูกเจ็บบ่า ทั้งหมดเจ็บแขน เจ็บมือเอาให้หาย เบาโล่งโปร่งหายคลาย สาธุ ออกให้หมด เอวหลัง ก้นต้นให้หมดไปแข้งขาท้องไส้ท้องพุงทั้งหลายออกให้หมด
โครงเขาหักสี่ซี่
พี่โกมาหักด้วยเหรอ
สี่ซี่แบบแถบที่หนูเจ็บเนี่ย
แผลหมดเลยเหรอ อ้าวขอให้กระดูกต่อกลับมาเป็นปกติแล้วไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ฉีกไม่ขาด ไม่ พิกลพิการแล้วให้โล่งโปร่งเบาด้วยเถิดอ้าวกระดูกทิ่มปอดด้วยเปล่า
พี่โครงหัก
ทิ่ม ช้ำในไปหมดเลยตกสูงป่ะ
หกเมตรอะ
หกเมตรเลยเหรอโอ้โห
ตกไม่มีใครเห็นเนี่ย
ฮะ
ไม่มีใครเห็นเพื่อนร่วมงานไม่
ตกแล้วไปนอนปึ๊กอย่างนี้เลยเหรอค้างคางก็เลยเหรอ ตับไตไส้พุงแตกหมด
พื้นดินพื้นปูนเลย
พื้นปูนด้วยเหรออ่าขอให้ฟื้นกลับขึ้นมา ปอดม้ามหัวใจตับไตไส้พุงให้ฟื้นกลับขึ้นมาให้หมด กระเพาะกระเพาะออกมาให้หมดแข้งขา อืม น่องเนื่องอะไรให้กลับขึ้นมาให้หมดเท้าเข่าฟื้นออกมา หายเจ็บแล้วหายปวดแล้ว พรุ่งนี้ไปถวายยาหน่อยนึงใส่บาตรด้วย พุทธังหายธัมมังหายสังฆังหาย สาธุเออหมดกรรมแล้ว ต้องหมดกรรมแล้ว เห็นเปล่าชีวิต มันสั้นใช่ไหม มัวแต่หากินหาเที่ยวหาเล่นตายไปแล้วก็เลย ลำบากเลยใช่ไหม อืมขอให้หายเจ็บหายปวดลูกเอ้ย อามานี่เทวดาเขาเมตตาโปรดแล้ว เอาบุญหลวงพ่อไปด้วยอ้าวโล่งโปร่งเบาหายตาย น้ำมนต์หน่อยสิ ขอให้สว่างไสวอิ่มหนำสำราญพึ่งที่มีอาหารการกินแล้วจิตใจเบิกบาน ได้ยาได้ อะไรแล้วก็หายโล่งโปร่งด้วยเถิด อ่าเรียบร้อยจับมือกันอีกทีสิ
เออ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่บาตรให้นะพรุ่งนี้ใส่บาตรให้
อืมอืมอืม
ไก่ย่างวิเชียรนะ ใส่บาตร
โชคดี เอาบุญหลวงพ่อไปด้วยขอให้เทพเทวดาคุ้มครองเธอด้วย ไปได้ อืมเรียบร้อย
ค่ะพ่อ
ไปได้
สาธุ
มันก็เป็นทีมงานเดียวกันใช่ไหม
จ้ะ
ไปไหนไปด้วยกัน
ไปด้วยกันรถคันเดียวไปด้วยกันขึ้นกลับ ด้วยกัน หลวงพ่อเดี๋ยวหนูขอน้ำมนต์
เอาไปเยอะๆได้
ด้วยนะจ้ะ
เอาไปเยอะๆอย่าลืมไปซื้อยาทายากินแก้ปวดอะไรให้เขาไปนะ
จ้ะ
ถวายพระ
บอกน้องชายเขา น้อง น้องชายเขาก็ เป็นสายมือเหมือนกันจ้ะ
สายมูเหรอเขาเลือกที่นี่ป่ะ
จ้ะ เขา ไปที่ไหนที่ไหนก็ไป
เขาก็ไปทั่ว
บางทีจ้ะไปทั่วเป็นสาย
เขายังเขายังเอาเทพเอาเจ้าบ้างวะ
ฮะ
ก็ไปหาของดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จ้ะเขาไปถึงประเทศนอกอะ ไปอะไรอินเดียอะไรกัน
เขาเป็นอาจารย์เลยเหรอ
เขาไม่ได้เป็นอาจารย์เขาเป็นเขา
แสวงบุญแสวง
ใช่เขาไปรู้จักกับ ตอนแรกอะเดิมอะเขาไปทำงานบ้าน บ้านคนเนี้ยเขาเป็นสายมูอยู่เขา
ไอ้บ้านที่ไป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 มุงนี่เหรอ
ไปทำเนี่ย จ้ะบ้านที่ไปไม่บ้านที่ไปทำรีโนเวทเนี่ย
อ่าอ่า
เขาเป็นสายมูอยู่ ก็ผู้รับเหมาต้อง หลายคนเป็นสิบคนมาให้ราคาตีราคาให้ถูกกว่าก็ไม่เอาพอมาเห็นหน้าน้องกัน
ชอบเลยเหรอ
ชื่อกัน เขาถูกใจกันเขาเลยรักกันเป็นพี่เป็นน้อง
น้องน้องไอ้ต้อนี่เหรอ
จ้ะเขาเป็นลูกน้องต้อเป็นลูกพี่
เอาต้อต้อเป็นลูกพี่เหรอ
จ้ะต้อเป็นลูกพี่
ไอ้ต้อเป็นพนักงานเหรอ
น้องกันเป็นคนรับงานแต่ต้อให้เป็นคนคุมคน
น้องพนักงาน โอเค
พากันไปเงี้ย
พูดง่ายต้อเหมือนเท่าแก่อะ
เป็นน้อง
เป็น
เอ้ยเป็นเป็นพี่ชายของเฒ่าแก่
เป็นพี่ชายเท่าแก่เองอืม
ศักดิ์ ศักดิ์เป็นพี่ชายของเฒ่าแก่เพราะต้อเขาเป็นลูกพี่
แล้วแล้ว อ่า
แล้วน้องกันเป็นลูกน้องไง
อ่า
เขาก็กันก็เป็นสายมู
เหรอ
จ้ะเป็นสายมู
และบ้านนี้ก็บอกว่าเอาคนนี้เลยชุดนี้เลย
จ้ะ เอาคนนี้ก็แล้วก็ รักกันมารักกันนับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้องค่ะช่วยเหลือเจื้อเกื้อกูลกันมาอะไรเงี้ยจ้ะ ก็เลยนั่นก็ตอนที่ว่าหนูโดนรถชน ตรงท้ายอ่ะเขาบอกว่ากันเดี๋ยวนาลีจะไปพุทธนะนาลีจะไปนั่นไปเลยนาลีไปไปทำให้สำเร็จ
บอกไปไหนนะ
บอกว่าหนูจะมาจ้ะ
จะมานี่เหรอเขารู้จักที่นี่ป่ะ ไอ้กันน่ะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักแต่ว่าจะมาหาพระหาเจ้าหาอะไรก็ว่าไป
จ้ะ จ้ะเขาบอกมาเลยไปเลยทำนาลีทำให้สำเร็จเลยไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
เหรอเหรอ
จ้ะเขาก็บอก
แล้วเธอกลับไปนี่ แล้วเธอกลับไปเธอไปรายงานมาป่ะ
ไปไปรายงานก็กลับไปหนูก็ไปทำงานที่เก่านั่นแหละ
แล้วมาว่า แล้วมันบอกหายดีเลยเหรอ
เออหนูบอกหายดีแล้วนะพี่บอกเออหายดีแล้วมีอะไรแล้วอยู่กับหลวงพ่อไม่มีอะไรหรอก
อ๋อเหรอ
จ้ะหลวงพ่อ
สาธุ มีข้อมูลอะไรก็บ้าง
ไม่มีค่ะ
สาธุโมทนากับบุญเธอด้วย
หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้หนูด้วยแล้วก็อยากให้อะไรตามหนูไปอีกนะหนูกลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกเธอมีลูก
มันหนูทรมานมาก
เอ้ยเธอก็เป็นสะพานให้เขาเนี่ยเธอทำบุญให้ไอ้ต้อมันเข้าใจเปล่าไอ้พวกที่มันวิญญาณตามอย่าไปคิดว่ามันเป็นกรรมเรานะ มันก็เหมือนช่วยชีวิตคนวิญญาณมันก็เคยเป็นคนเข้าใจเปล่าพอเราเริ่มมีบุญปั๊บมันเป็นแสงสว่างที่เขาอยากจะขอความช่วยเหลือ
จ้ะ
เราหาเงินบนโลกใบนี้โอเค มันก็แค่หนึ่งชั่วชีวิตตายไปแล้วเราไม่มีทรัพย์สินที่จะไปใช้ในอนาคต แต่เราช่วยเขาเนี่ยบางดวงวิญญาณนะ เราไปช่วยเขานะ เขาหมดกรรมนะเขามีบุญนะเขาจะกลับมาช่วยเรา ถ้ามันมาเนี่ยไม่ใช่เราไปเรียกร้องมาเองว่าเอ้ยมาฉันจะรับ รับอาสาไม่ได้แต่ว่าถ้าเขามาแล้วนี่แสดงว่ามันเป็นเกี่ยวพันกัน แล้วก็ขั้นต้นก็บุญใดที่ฉันได้ทำก็อุทิศให้เขาไปก่อนถ้ามันจบก็จบไม่จบก็ มันเขาเรียกอะไร มันต่อเนื่องมาเอ้ยมันไม่รอดรู้ไว้ท่าทางก็มาหาหลวงพ่อเข้าใจป่ะ เธอมีองค์บอกว่า ฮะ
ไม่มี
เธอนับถืออะไร
หนูนับถือหลวงพ่อนี่แหละ
เหรอ
เพราะหลวงพ่อให้แสงสว่างกับหนูหนูก็นับถือหลวงพ่อ
สาธุนึกว่ามีเทพอะไรที่แบบว่าเธอ
หนูกลัว หนูกลัว
เธอเป็นคนจังหวัดอะไร
เดิมหนูคนลพบุรีแต่หนูไปได้แฟนอยู่พิจิตร
เธอเกิดลพบุรีเลยเหรอ
จ้ะ
ละโวเลย
จ้ะ
มันมีปราสาทอะไรแถวนั้นด้วยเหรอ
มี วัง วังนะวังพระนารายณ์
เหรอ
<laughs> มีวังพระนารายณ์
เคยเข้าไปบ้างเปล่า
หนูไม่เคยเข้าไปเลยหนูเกิดที่นั่นหนูไม่เคยเข้าไปเขามีงานวังพระนารายณ์ของเดือนกุมภานี่นะแต่หนูไม่เคยเข้าไปอีก
เฮ้ย ปีได้ยังปีได้ยัง
ยัง หนูไม่เคยเข้า
เรามีเรามีแผนว่าจะไป ลพบุรีเอ้ยเพราะว่าต้องไปเยี่ยมพระนารายณ์หน่อยมันเป็นมันเป็นเมืองเก่าก่อน ก่อนไอ้พวกนครวัดนครธมอีกนะ
นั่นแหละ
เขาเก่าแก่มาก
หนูไม่เคยเข้าไปเลยหนูเกิดมาตั้ง กี่สิบปียี่สิบปี สามสิบปีหนูก็ไม่เคยเข้า
แล้วมีคนไปกราบไหว้กันเยอะป่ะ
มันก็มีบ้างอะหลวงพ่อมันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มีบ้าง
เหรอ มีองค์ข้างในเลยเป็นองค์นารายณ์เลยเหรอ
พระนารายณ์วงเวียนพระนารายณ์นี่อยู่ตรงนอก
เธอไม่เคยเข้าไปเลยเหรอ
หนูไม่เคยเข้าไปในวังบริเวณวัง
แล้วเมื่อไหร่เธอจะกลับบ้าน
ที่ไม่รู้กี่ปีหนูไปครั้งหนึ่งอะ
แล้วนี่เมื่อไหร่อีกนานที่เราจะกลับ
หนูไม่มีตังค์ไปไปก็ ยังไงอะหลวงพ่อมีก็มีน้อย
ไม่พอเพียง
จ้ะ กลับไปก็ต้องแม่มะแม่ด้วยอะไรด้วยเขาก็ไม่ได้เรียกร้องหรอกแต่ความในใจ
เศรษฐกิจไม่พอเพียง เราก็ต้องให้มันนะ
จ้ะความในใจมันละอายแก่ใจ
อ่ะขอให้เธอโชคดีแบมือ ให้มีเงินมีทองโชคลาภปรากฏด้วยเถิด เดี๋ยวต้อมันอาจจะส่งบุญให้เธอก็ได้เมื่อมันหมดกรรมแล้วสาธุ อ้าวเรียบร้อย
ขอให้ขอให้หนูได้พรุ่งนี้เลยนะ
โอ้ ก็ขอให้สิ่งดีงามและก็บุญของเธอและก็เทพเทวดาประทานพรให้เธอสำเร็จทุกประการตามความหวังด้วยเถิด เรียบร้อย